สวัสดีครับ ผมบอย ECU INDY นะครับ ก็มีเคส พอดีลูกเพจฝากมาว่ากล่องเนี้ย Mini Cooper S นะครับ เครื่อง N14 กล่องเขาอะหลับมา 2 อาทิตย์ละ แล้วก็หากันไม่เจอว่า เอ๊ะทำไมมันสตาร์ทยังไม่ติดนะครับ ก็ส่งคลิปมาไฟมาปั๊มติ๊ก แวบเดียว 2 วิ แล้วก็หาย
อ่ะสตาร์ทเลย
เอาตัด
อ่ะอย่าเบรก
ตัด
เหมือนเดิม
เอาตัด เหมือนเดิม
แล้วก็ไฟไม่ออกหัวเทียนนะฮะ
เอา เออ ไปไม่ออกครับ โอเค
จนเอากล่องใบเนี้ยไปส่งร้านซ่อมกล่อง เนี่ยเขาบอกมาว่าวันที่ 11 เดือน 7 แล้วก็เขา เช็คกล่องแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่ากล่องใบเนี้ยปกติ ก็เลยวิ่งมาหาทางเรานะครับ ให้ confirm หน่อยว่ากล่องอ่ะ มันปกติจริงไหมหรือว่ากล่องมันเสียนะครับ ก็ทางเราพอได้รับมาปุ๊บเปิดมาดูอะไรพวกเนี้ย มันมีรอยซ่อมมาอยู่แล้วล่ะเขาบอกมันซ่อมมา ตั้งแต่ได้รถมาแล้วก็ทางเราก็ไม่ได้ยุ่งกับคาปานะ เดี๋ยวหาว่าทางเราแบบ ไปทำอะไรคาปามันหรือเปล่าไม่ได้ทำเลย ก็คือเปิดมาปุ๊บมันสภาพอย่างนี้เลย ก็ทางเราแก้ไขคร่าวๆแล้ว แต่ว่าคาปาเราปล่อยไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องเครื่องอ่ะที่เขาบอกว่าปกติ แต่ว่าทางเราอ่ะ เช็คแล้วมันไม่ปกตินะครับ แล้วก็แก้ไขเบื้องต้นให้แล้ว จะลองดูว่าใส่เข้าไปครั้งเนี้ยทำโดยทางเรานะ ว่าจะสตาร์ทติดไหม ถ้าสตาร์ทติดก็แสดงว่ากล่องอ่ะมีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวทางเราไป test ให้นะครับ อ่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่รถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ แล้วก็สตาร์ท test นะ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลย ว่ามันจะสตาร์ทติดไหม ดูก่อนกุญแจ กุญแจ ไม่อยู่ในรถ หรือเปล่า <laughs> รื้อไว้เต็มเลย รื้อปั๊มติ๊กรื้ออะไรพวกนี้ดูอยู่เลยคันนี้ กำลังรื้อเลย โอเค ได้กุญแจมาแล้วลองสตาร์ท test ดู จะหมู่หรือจ่า นี่ สรุปกล่องเสียจริงๆนะ ร้านที่เอาไปเช็คอ่ะบอกว่าไม่เสียไม่จริงนะครับ ก็ทางเราเช็คแล้ว มันเสียจริงๆ ก็เลยแก้ลายวงจรอะไรพวกนี้เกี่ยวกับระบบสตาร์ทไปก่อน เพื่อให้สตาร์ทได้ แล้วก็เดี๋ยวเอาคันนี้ไป QC ทั้งคันดีกว่า ตอนนี้โหรื้อหมดเลย ปั๊มตรงปั๊มติ๊ก ไม่มีกล่องเครื่องเอ้ยไม่ใช่ไม่มีไฟเครื่องเลยตอนนี้ ไม่มีไฟเครื่องเลย อ่ะดับสตาร์ทอีกที
ใช่แต่ว่าเห็นบอกว่าแค่แก้เบื้องต้นให้มันสตาร์ทติด
โอเค สตาร์ทปกติเลย 120,000 กิโล เดี๋ยวทางเราเอาไป test ให้นะฮะว่าอาการอื่นมันมีด้วยไหมเพราะว่ากล่องรุ่นนี้ N14 อ่ะเป็นรถเทอร์โบ ก็จะมีอาการรวนๆแปลกๆอะไรพวกนี้ค่อนข้างหลายอาการอยู่เดี๋ยวขอไป QC ให้ดีๆอีกดีกว่า แต่ตอนนี้ตื่นแล้วสบายใจได้